สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้วันเสาร์กับ Saturday Special มี 10 คู่มาฝากกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกในวันนี้ครับ Scottish Championship Ayr United เจอกับ Greenock Morton ในเวลา 4 ทุ่ม Ayr United เจ้าบ้านวันนี้ครับ มีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งครับ แล้วก็ 2 นัดล่าสุดนั้นพวกเขาเพิ่งจะถล่มจ่าฝูงฟอลเคิร์กไป 5 ประตูต่อ 2 และล่าสุดไปเยือนลิวิงสตันรองจ่าฝูงก็เฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1ประตูต่อ0ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านความมั่นใจความได้เปรียบ และก็โมเมนตัมมาเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Ayr United ครับ คู่ที่ 2 ครับฮามิลตันอะคาเดมิคอลเจอกับแอดรียูไนเต็ดแอดรียูไนเต็ด2นัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้แบบทำประตูไม่ได้ และวันนี้ต้องมาเยือนนะครับผมว่าไม่น่าไหวมั้งครับ ประกอบกับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของฮามิลตันอะคาเดมิคอลครับที่บุกไปเยือนแล้วก็ถล่มแอดรียูไนเต็ดไปได้ถึง 4 ประตูต่อ 0 พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้ว ผมมองว่าเจ้าบ้านนั้นน่าเชียร์กว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปฮามิลตันอะคาเดมิคอลครับคู่ที่ 3 ครับแพทริกคริสตัลเจอกับควีนส์ปาร์คในเวลา 4 ทุ่มครับพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วโมเมนตัมของทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่าเยอะเลยนะครับประกอบกับผลงานการเฝ้ารังของพวกเขาในรายการนี้9นัดก่อนหน้าก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับและคู่นี้เจอกัน 6 นัดล่าสุดในบ้านของแพทริกทริสเตลเจ้าบ้านนั้นก็เอาชนะมาได้ตลอดด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแพทริกทริสเตลครับคู่ที่ 4 ครับเรดโรเวอร์สเจอกับลิวิงสตันในเวลา 4 ทุ่มเอาจริงๆก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับผมว่าสูสีกันมากเลยนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกขอเลือกเชียร์ลิวิงสตันดีกว่าครับเพราะว่า 3 นัดที่เจอกันก่อนหน้านี้ในปีนี้เนี่ยก็เป็นทางฝั่งลิวิงสตันครับที่เอาชนะเรดโรเวอร์สมาได้ทั้ง 3 เกมด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลิวิงสตันครับคู่ที่ 5 ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาเอมโปลีเปิดบ้านเจอกับเจนัวในเวลา 3 ทุ่ม เจนัวนั้นโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเสมอไปเยอะซะหน่อยนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดนั้นจะแพ้นาโปลีแต่ถือว่าก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับภาพรวมถือว่าไม่แย่เลยครับเกมนอกบ้าน 3 นัดที่ผ่านมาก็เก็บคลีนชีทมาได้ทั้ง 3 เกม แล้วก็ชนะไป 2 เสมอ 1 ครับก็เลยมองว่าวันนี้เจนัวไม่น่าแพ้กลับไปแบบมือเปล่าครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยนะครับเอมโปลีเองก็ฟอร์มตกครับมาแพ้ติดต่อกัน 2 นัดหลัง เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเจนัวครับคู่ที่ 6 ครับปาม่าเจอกับมอนซ่า 1912 ในเวลา 3 ทุ่มเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มแย่พอๆกัน ถ้าจะให้เลือกขอเลือกปาม่าแล้วกันนะครับ อย่างน้อยได้เล่นในบ้านวันนี้บวกกับการปรับทีม แล้วก็ rotation ก็น่าจะมีทีเด็ดให้เห็นอยู่บ้างเลยครับมอนซ่าเองก็เป็นทีมที่ผลงานย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ9นัดที่ผ่านมาในลีกนั้นไม่ชนะใครเลยโอกาสแพ้กลับไปค่อนข้างสูงครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปปาม่าครับมาถึงคู่เด็ดประจำวันนี้ครับในคู่ที่ 7 ครับกับรายการกัลโช่เซเรียอากายารีเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานในเวลาเที่ยงคืนครับคู่นี้มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับกับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวที่จะแจกกันในกิจกรรมนี้ครับกับการทายสกอร์ครับว่ากายารีเจอกับอินเตอร์มิลานในวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับพิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วอย่าลืมแคปรูปคำตอบในช่องคอมเมนต์เนี่ยส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กับทีมงานของเราครับก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเที่ยงคืนครับทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ปักหมุดไว้ให้ข้างล่างแล้วครับส่วนทิศทางของคู่นี้ รวมไปถึงโจทย์ที่จะไปผมขอส่งให้ก่อน 2 ทุ่มเฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่ 8 ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาลาซิโอเจอกับอาตาลันตาในเวลา 2:45 น.ครับเจ้าบ้านลาซิโอนั้นมีผลงานการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากนะครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้เพียงแค่เกมเดียวที่เจอกับอินเตอร์มิลานบุกมาถล่มในนัดล่าสุดครับส่วนฝั่งของอาตาลันตาก็มีเกมเยือนที่ยอดเยี่ยมครับชนะมา 5 นัดติดต่อกันผมมองว่าคู่นี้สูสีกันครับโอกาสแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงนะครับหรือไม่ก็อาตาลันตานั้นจะเบียดเอาชนะไปได้แต่ไม่น่าผ่านโจทย์ที่ได้มาครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลาซิโอครับคู่ที่ 9 ครับปรีเมียร์ลาลิก้าเอสโตริลเจอกับโมไรเรนเซ่ในเวลา 1:00 นไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฟอร์มของทั้งคู่นะฮะทั้งเอสโตริลแล้วก็โมไรเรนเซ่ครับถ้าจะคาดหวังให้โมไรเรนเซ่บุกมาเยือนแล้วก็คว้าชัยชนะออกไปได้ผมว่าก็ดูเป็นไปได้ยากอยู่นะครับเพราะ4 นัดหลังที่พวกเขาออกไปเยือนนั้นไม่ชนะใครเลยครับและมีถึง 3 นัดด้วยกันที่ทำประตูไม่ได้ครับขอเชียร์เจ้าบ้านที่เป็นทีมรองดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอสโตริลครับคู่ที่ 10 ครับในรายการปรีเมียร์ลาลิก้าปอโต้เจอกับบอวิสตาในเวลา 3:30 ครับปอโต้ตัวหลักเจ็บกันอยู่หลายคนนะครับผมว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมในวันนี้อยู่พอสมควรครับบอวิสตาเอง4นัดหลังนั้นก็เหนียวเอาเรื่องนะฮะอย่างนัดที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนจ่าฝูงเนี่ยแล้วเกมวันนั้นพวกเขาไปเยือนด้วยนะครับแพ้กลับมาแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับด้วยสกอร์2-3 ผมมองว่าปอโต้นั้นน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ตามฟอร์มแล้วครับแต่ไม่น่าผ่านโจทย์ที่ได้มาเพราะโจทย์ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปบอวิสต้าครับและนี่คือทั้งหมด8คู่ประจำวันนี้นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่างๆที่เรามีมาให้สมาชิกกันตลอดนะครับรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ